เกิดน้ำขึ้นและก็น้ำลงกระทันหันคล้ายๆกับสึนามิครับกวาดเรือเล็กล่มเสียหายหลายลำเลยแล้วครับ เวลาประมาณสัก2 ทุ่มนะครับที่บริเวณท่าเทียบเรือบ้านคลองมะขามหมู่ที่1ตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดครับ เกิดเหตุการณ์โกลาหลขึ้นครับที่บริเวณปากคลองบ้านคลองมะขามหลังเกิดฝนตกหนักและก็ลมแรงครับอยู่ๆก็ได้มีพายุซัดกระหน่ำเข้ามาทำเอาเรือที่จอดอยู่บริเวณคลองนะครับหลุดลอยมากระแทกกันอยู่ภายในปากคลองบ้านคลองมะขามเจ้าของเรือหลายลำนั้นต้องรีบ ติดเครื่องหาที่จอดเพื่อความปลอดภัยครับส่วนเรือที่ล่มนี่นะฮะชาวบ้านชาวประมงต่างก็ช่วยกันนะครับเก็บสิ่งของเครื่องมือทำประมงแล้วก็ช่วยกู้เรือขึ้นมานะครับมีคนออกมายืนดูกันเต็มสะพานเลยทีเดียวละนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่บางคนก็บอกว่าอยู่มาตั้งนานแล้วไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยซึ่งในขณะนี้ยังไม่สามารถจะคาดการณ์ได้ว่ามีเรือเสียหายทั้งหมดกี่ลำเพราะต่างคนต่างก็กำลังยุ่งกับการเรือของตัวเองโดยมีกำลังทหารและก็อส.อำเภอคลองใหญ่เนี่ยมาช่วยชาวบ้านอีกทางหนึ่งด้วย นางสาวกิตประภาประสิทธิเวชนะครับซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหาดเล็กก็ได้บอกว่าตัวเองและก็ชาวบ้านเนี่ยก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่อยู่ๆน้ำก็ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นมาอีกทีนึงพัดเรือเนี่ยมารวมกันหมดเลยบริเวณปากคลองทำให้เรือส่วนหนึ่งนั้นเสียหายส่วนมากก็เป็นเรือเล็กเรือชายฝั่ง แล้วก็ในวันพรุ่งนี้เนี่ยทางเทศบาลตำบลหาดเล็กก็จะเปิดศูนย์รับแจ้งเหตุให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนและก็เสียหายจากพายุโชคดีที่ไม่มีใครได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ดังกล่าว ตั้งแต่ 8:30 น.เป็นต้นไปเนี่ยโดยให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายเนี่ยเตรียมสำเนาทะเบียนบ้านนะสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนเรือและก็รูปถ่ายเรือที่ได้รับความเสียหายนั้นเพื่อให้คณะกรรมการนั้นทำการประเมินในการช่วยเหลือต่อไปครับ